ลองเจอโปรเจกต์นี้นะคะด้วยช่วงที่อยู่เอ่อคือออนไลน์ค่ะเล่น Facebook คือตอนนั้นน่ะในภาวะวิกฤตที่มันมันภาวะเครียดแล้วค่ะตึงภาวะตึงมากๆเลยค่ะตึงทุกอย่างเลยค่ะยกเว้นหูนะคะว่าอะไรมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายหลากหลากหลายปัญหามากที่ประดังประเดกันเข้ามาน้องเองก็ไถ Facebook เข้าไปค่ะแล้วก็มาเลื่อนเจอโปรเจกต์ค่ะแล้วดันไปสะดุดผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ผมเองมีสามารถสร้างรายได้วันละ สี่หมื่น บาทแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่สะดุดเลยก็คือว่ามันมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะที่มากกว่าสินค้าของ ไอ ดี เอ็ม ของเรานะคะก็คือว่า อ่าเป็นโปรเจกต์ที่สามมีมี partner อย่างเช่นแพลตฟอร์มพันล้านค่ะเรารวบรวม gateway ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Central ออนไลน์ Big C ออนไลน์คือแบบ เข้ามาเป็น partner ด้วยอ่ะไอเราก็คือเป็นสายที่แบบว่าของมันต้องมีอะค่ะพี่อันเออของมันต้องมีอะไรเงี้ยเออทำยังไงนะแม่บ้านอย่างเราเราค่ะฉลาดเลือกช็อปซื้อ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 ตลอดค่ะแต่ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้
อ่า
cashback กลับคืนมาแต่ทุกวันนี้ค่ะได้มา join โปรเจกต์กับ INDEEM นะคะการจ่ายของเราทุกๆการจ่ายของเราค่ะสามารถได้ cashback กลับคืนมาด้วยทุกหนึ่งร้อยเหรียญสามารถแลกเงินคืนได้หนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ชอบเลยอะสิคะพี่อันว่าอุ้ยทุกคนคือตอนนี้น้องเห็นแบบเคอรี่ผ่านหน้าบ้านทุกวันน่ะอันนี้แหละนะ เป็นโอกาสของเราที่สำคัญที่สุดเลยและบอกได้เลยว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านอีกไอเราก็แบบชอบดูรายการนี้ด้วยคือหน่องเองค่ะถ้าหากว่าเราจะ เราจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรหน่องสังเกตว่าธุรกิจอะไรมันจะเป็นเทรนด์ของธุรกิจในเวลานี้และที่สำคัญทุกอย่างอยู่ในโหมดออนไลน์หมดผ้าม่านก็ออนไลน์ ขายกาแฟทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือออนไลน์หมด Grab Food ออนไลน์อะไรเงี้ยคืออาหารทุกอย่างก็เข้ามาอยู่ในโหมดออนไลน์เอ๊ะจะมีใครช่วยจับมือเราทำผ่านออนไลน์ได้บ้างและมีระบบรองรับด้วยอะไรแบบนี้ค่ะหน่องเองก็เลยเปิดใจค่ะเพราะตอนนั้นหน่องเจอสองวิเรียบร้อยแล้วนะคะวิแรกคือวิกฤตค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเปิดใจก็คือวิสัยทัศน์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะกรวรรณบุญญานันท์นะคะเรียกหน่องได้เลยค่ะปัจจุบันนักเป็นนักธุรกิจอินดีมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
เพื่อให้รู้จัก คุณหน่องมากขึ้นนะฮะธุรกิจหลักก่อนหน้านี้ที่จะมารู้จักกับธุรกิจอินดีมก็คือธุรกิจรับเหมาต่อเติมอะไรต่างๆมากมายตอนช่วงนั้นนะฮะเป็นยังไงบ้างครับยอดขายหรือว่ายอดลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการเนี่ยเยอะไหมฮะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ วิกฤตกับธุรกิจของเราครับ
ค่ะ ก็คือลูกค้านะคะก็บอกต่อเยอะมากๆเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะลูกค้าก็คือต้องการต้องการความตามใจของลูกค้านะคะอยากได้วัสดุที่เกรดดีๆและที่สำคัญคือ กดราคาที่แบบต่ำลงนะคะก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งยิ่งเหมือนประคองค่ะยิ่งทำยิ่งประคองหน่องเองอ่ะเจอสภาวะตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยนะคะพอทีนี้พอรอบแรกเนี่ยพอโควิดเข้ามาปีหกสามอะค่ะ ก็ทำให้หน่องได้ได้รู้ว่ามันล็อกดาวน์ตอนนั้นคือทำกิจการของตัวเองไม่ได้รายจ่ายมีทุกวันค่ะแต่ว่ารายได้ไม่มีเลยก็คือแบบชะงักไปเลยนะคะในในวิกฤตแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ก่อนพอมันเจอเหตุการณ์แบบโควิดมาตอนนั้นเราเราทำยังไงแล้วประคองตัวยังไงฮะ
ค่ะช่วงช่วงทุกคนคือตอนตอนที่วิกฤตโควิดนั่นนะคะก็คือว่ามันจะเป็นช่วงที่ท้าทายตัวเองมากๆเลยคือทุกอย่างค่ะแต่รายจ่ายอ่ะมีมีเพิ่มเติมนะคะรายจ่ายมีเพิ่มเติมเพราะตอนนั้นข้าวของเครื่องใช้แพงขึ้นแต่รายรับคือไม่มีเลยก็เลยเขาเรียกว่า กินเงินเก่าก่อนค่ะช่วงแรกนะคะแต่พอระยะหลังๆเนี่ยคือเงินเก่าเริ่มหมดหลังจากนั้นก็คือเริ่มหมุนแล้วค่ะเงินหมุนเงินหมุนจนเป็นหนี้ค่ะหลักล้านกันเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าวันนี้เรามัวแต่อยู่จุดเดิมค่ะถ้าเราไม่ปรับสถานการณ์ก็จะเข้ามาเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตของเราอยู่ดีก็เลยต้องศึกษาวิธีการสร้างรายได้อะค่ะพี่อันว่าถ้าตอนนี้เราอาจจะแบบถ้ายืมยืมยืมตะกะการใช้หนี้เนาะเราอาจจะแบบว่ายืมใน
อืม
A มาจ่ายให้ใน B แบบนี้ค่ะเราก็จะอยู่ในวงเวียนวัฏจักรของการเป็นหนี้อยู่นั่นเองแต่จะมันมีวิธีไหนนะที่จะทำให้เราปลดหนี้ปลดพันธนาการเหล่านี้ได้อย่างยั่งยืนค่ะพี่อัน
นะฮะ ในระหว่างนั้นน่ะผมเชื่อว่าก็น่าจะมองหาแหละเพราะว่า มันก็คงเหมือนคนกำลังหิวน้ำเนาะหรือกำลังหิวข้าวยังไงก็ต้องหาวิธีการเพื่อให้ตัวเองอิ่มนะฮะตอนนั้นเนี่ยได้ไปหาอะไรมั้งฮะช่องทางไหนที่แบบคิดว่าเราจะทำการตลาดหรือว่าจะหารายได้เพิ่มเนี่ยได้ศึกษาไหมช่วงนั้นฮะ
ตอนนั้นก็ศึกษาหลายวิธีการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อขายสินค้าอะไรเงี้ยเอาสินค้ามาโพสต์ขายอะไรเงี้ยเราก็มีไอดอลในดวงใจเนาะโอ้บอกโอ้โหถ้าเราจะต้องขายลักษณะแบบนี้เนี่ยหน่องเองก็คงคิดว่าไม่เก่งค่ะเพราะประสบการณ์ด้านออนไลน์คือเอ่อสมัคร Facebook ก็ไม่เป็นค่ะตอนเริ่มต้นนะคะสมัคร Facebook เองไม่เป็นค่ะแล้วก็เรื่องของการเอ่อยิงแอดหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือจากประสบการณ์เดิมเลยคือไม่เป็น แล้วถ้าหากว่าเราไปขอความรู้กับใครแบบนี้เขาอาจจะแบบช่วยเราได้แค่เล็กๆน้อยๆแล้วก็บางครั้งบางทีมันจะต้องไปลองผิดเองค่ะแล้วยิ่งเราอ่ะมีปัจจัยมีเงินแบบอันจำกัดแบบนี้ค่ะซึ่งเราแบบลองผิดได้ได้แบบไม่หลายครั้งมากฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยน้องต้องศึกษาแล้วก็เลือกอย่างอย่างมีสติค่ะตอนช่วงนั้นนะคะแต่ไอ้วิกฤตของเราเนี่ยแหละมันก็บีบบังคับเข้ามาค่ะพี่อั๋นว่า ในในช่วงเวลาเนี้ยคือมันต้องเลือกแล้วล่ะอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมนะฮะเลือกอะไรครับแล้วตอนนั้นเราเลือกอะไรครับ
ค่ะจากที่หน่องสังเกตนะคะว่าการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนลักษณะหลักๆค่ะหลักแรกคือหลักการขายซื้อมาขายไปได้กำไรคือจบคำถามคือเอ่อเราจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนในร้านของเราตลอดเลยนะคะแต่ทีนี้ค่ะมันจะมีงานง่ายกว่าหลักการขายไหมก็คือศึกษาในธุรกิจที่สองค่ะมียังมีงานง่ายกว่าหลักการขายก็คือการขยายงานตามระบบจากการประชาสัมพันธ์การประชาสัมพันธ์ก็คือการเพิ่มเรื่องราวโพสต์การเพิ่มเรื่องราวทักสิ่งเล็กที่เรียกว่าทักทักเพื่อนแบบนี้ค่ะบอกว่าเออถ้าเราวันนี้เราเพิ่มเรื่องราวพูดกับเพื่อนเราเพิ่มเรื่องราวส่งเรื่องเอ่อส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบว่าทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วธุรกิจนั้นจะต้องมีระบบรองรับด้วยค่ะ
อันนี้เราเคยมีมุมมองยังไงกับธุรกิจเครือข่ายบ้าง
ก่อนหน้านี้นะคะหน่องเองก็เคยเปิดใจรับโอกาสดีๆกับเพื่อนค่ะเพื่อนก็มาชวนนะคะว่าธุรกิจนี้ดีนะไปศึกษาดูธุรกิจนั้นดีนะไปศึกษาดูสินค้าหลายๆตัวค่ะในธุรกิจที่ชื่อว่าเครือข่ายเป็นสินค้าที่ล้วนแล้วแต่คัดสรรกันมาเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะคุณภาพของสินค้าหน่องชอบคือคุณภาพของสินค้าค่ะในธุรกิจเครือข่ายเนาะและแน่นอนค่ะว่ามีแผนการจ่ายค่าตอบแทนแบบชัดเจนในธุรกิจเครือข่าย mlm หน่องไม่ได้มองว่ามันแย่แต่ว่าหลายๆคนก็กลัวว่าไอ้ย่าอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ mlm นะคะในระบบการตลาดที่สามารถให้โอกาสในความสำเร็จกับทุกอาชีพเลยค่ะทุกทุกคนเนาะทุกอาชีพเป็นโอกาสที่ให้ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้อย่างไม่ต้องใช้เงินอย่างมหาศาลเพียงแค่เปิดใจเข้ามาศึกษาแผนการตลาดของบริษัทนั้นๆนะคะในที่นี้ก็คือเป็นบริษัท INDEEM International นั่นเองค่ะของเราให้ วางแผนดีๆนะคะว่าแผนการจ่ายค่าตอบแทนลักษณะนี้เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของเราได้ไหมการสร้าง passive income ให้กับชีวิตเราเนี่ยมันคืออะไรค่ะคือเราสามารถที่จะสร้าง passion ในการดำเนินชีวิตได้เลยน้องให้ความสำคัญกับระยะเวลาค่ะเพราะทุกธุรกิจจำเป็นต้องใช้เวลาในการสร้างช่วงแรกๆค่ะรายได้ก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะคะแต่หากถ้าเราทุ่มเททำอย่างมีวินัยค่ะรายได้หรือผลลัพธ์ก็จะช่วยสนับสนุนแต่ รายได้ของเราก็ จะช่วยสนับสนุนให้เรามั่นคงยิ่งขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่องมั่งคั่งอย่างต่อเนื่องนะคะและที่สำคัญค่ะเป็นระยะยาวด้วยรายได้แบบระยะยาวนั่นเอง
แล้วเราไปรู้จักกับธุรกิจ INDEEM จากใคร แล้วไปรู้จักได้ยังไงฮะ
หน่องต้องขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะสำหรับผู้เปิดโอกาสให้กับหน่องค่ะหน่องเจอโปรเจกต์นี้นะคะด้วยช่วงที่อยู่เอ่อคือออนไลน์ค่ะเล่น Facebook คือตอนนั้นน่ะในภาวะวิกฤตที่มันมันภาวะเครียดแล้วค่ะตึงภาวะตึงมากๆเลยค่ะตึงทุกอย่างเลยค่ะยกเว้นหูนะคะว่าอะไรมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายหลากหลากหลายปัญหามากที่ประดังประเดกันเข้ามาหน่องเองก็ไถ Facebook เข้าไปค่ะแล้วก็มาเลื่อนเจอโปรเจกต์ค่ะแล้วดันไปสะดุดผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ผมเองมีสามารถสร้างรายได้วันละ สี่หมื่น บาทก็มีโค้ชเป้ปิวัฒน์พรหมสอนน้องโทรหาเลยค่ะประมาณสักเที่ยงคืนแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่สะดุดเลยก็คือว่ามันมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะที่มากกว่าสินค้าของ ไอ ดี เอ็ม ของเรานะคะอ่าเป็นโปรเจกต์ที่สามมีมี partner อย่างเช่นแพลตฟอร์มพันล้านค่ะเรารวบรวม gateway ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Central ออนไลน์ Big C ออนไลน์คือแบบ เข้ามาเป็น partner ด้วยอ่ะไอเราก็คือเป็นสายที่แบบว่าของมันต้องมีอะค่ะพี่อันเออของมันต้องมีอะไรเงี้ยเออทำยังไงนะแม่บ้านอย่างเราเราค่ะฉลาดเลือกช็อป
อ่า
ซื้อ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 ตลอดค่ะแต่ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้ cashback กลับคืนมาแต่ทุกวันนี้ค่ะได้มา join โปรเจกต์กับ INDEEM นะคะการจ่ายของเราทุกๆการจ่ายของเราค่ะสามารถได้ cashback กลับคืนมาด้วยทุกหนึ่งร้อยเหรียญสามารถแลกเงินคืนได้หนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ชอบเลยอะสิคะพี่อันว่าอุ้ยทุกคนคือตอนนี้น้องเห็นแบบเคอรี่ผ่านหน้าบ้านทุกวันน่ะอันนี้แหละนะ เป็นโอกาสของเราที่สำคัญที่สุดเลยและบอกได้เลยว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านอีกไอเราก็แบบชอบดูรายการนี้ด้วยคือหน่องเองค่ะถ้าหากว่าเราจะ เราจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรหน่องสังเกตว่าธุรกิจอะไรมันจะเป็นเทรนด์ของธุรกิจในเวลานี้และที่สำคัญทุกอย่างอยู่ในโหมดออนไลน์หมดผ้าม่านก็ออนไลน์ ขายกาแฟทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือออนไลน์หมด Grab Food ออนไลน์อะไรเงี้ยคืออาหารทุกอย่างก็เข้ามาอยู่ในโหมดออนไลน์เอ๊ะจะมีใครช่วยจับมือเราทำผ่านออนไลน์ได้บ้างและมีระบบรองรับด้วยอะไรแบบนี้ค่ะหน่องเองก็เลยเปิดใจค่ะเพราะตอนนั้นหน่องเจอสองวิเรียบร้อยแล้วนะคะวิแรกคือวิกฤตค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือเปิดใจก็คือวิสัยทัศน์นั่นเองค่ะ
นั้นทีนี้การจุดเริ่มต้นหลายคนเองก็ แม่แล้วมันจะเริ่มต้นยังไงล่ะคุณหน่อง ผมก็สนใจนะ ผมจะเริ่มแบบไหนดีอ่ะอย่างของคุณหน่องเองเริ่มต้นยังไงครับ
โอเคค่ะ ในฐานะเมื่อมีสมาชิกใหม่เข้ามาในองค์กรนะคะ หน่องเองก็เปรียบเสมือนนะคะ ให้ความสำคัญมากๆ เหมือนประหนึ่งว่าเราคือคนใหม่ค่ะ น้องใหม่เลย สิ่งที่น้องใหม่ต้องรู้ค่ะ สิ่งใดบ้าง แล้วเราก็มีการติดกระดุมเม็ดแรกกันอย่างถูกต้องนะคะ เป็นการติดตามโดยการสร้างสายสัมพันธ์ค่ะพี่อั๋น ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์กัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน บอกให้สมาชิกใหม่ทราบเสมอว่าทุกธุรกิจจำเป็นต้องมีต้นทุนเสมอ ต้นทุนในที่นี้ก็คือเวลาและคนค่ะ น้องชอบโปรเจกต์นี้ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ทำให้เราปลดพันธนาการของเราได้ในช่วงช่วงระยะแรกนะคะ มีค่าเทอมให้ลูก มีคือแบบมีที่อยู่ให้ลูกแล้ว แล้วที่สำคัญคือเอ่อถ้าหากว่าวันนี้ค่ะ หนูไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ธุรกิจนี้สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกได้ น้องไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าลูกของน้องจะเป็นอะไร โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูกอะไรแบบนี้ แต่ว่าณวันนี้ค่ะ แม่สร้างด้วยมือของแม่แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับลูกเลยว่าลูกจะสานต่อโปรเจกต์นี้อย่างไร และน้องเองก็กันรหัสเขาไว้อีกหนึ่งรหัสด้วยค่ะ ว่าในช่วงต่อไปนี้เขาก็เองเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องเป็นมรดกค่ะ ตกทอดไปแน่ๆ แล้วน้องเองดูพี่สุพรรณิกาเป็นหลักค่ะ ไอดอลของน้องเลยนะคะ ครอบครัวเย็นซับครอบครัวนี้เนี่ยแหละค่ะ คือทำให้หน่องแบบยิ่งชัดเจนกับโปรเจกต์นี้มากๆค่ะพี่อันว่าเป็นธุรกิจที่ถ้าวันนี้เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะเราไม่ก็ไม่เราไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรอีกแล้วแบบนี้เลยค่ะพี่อัน
วันนี้ถ้าถ้าเราไม่เจออย่างที่คุณหน่องบอกไม่เจอสองวินะฮะวิกฤตหรือว่า วิสัยทัศน์นะฮะผม
วิสัยทัศน์
อ่าฮะผมเชื่อว่าน่าจะหลายๆคนเองก็อาจจะยังใช้ชีวิตไปวันๆเนาะมันก็ยังแบบเออไม่รู้เราจะไปเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่ นะครับแต่ถ้าวันนี้เรามีเป้าหมายแล้วผมเชื่อว่าเราทำ ตั้งใจเป้าหมายจริงๆอ่ะคิดว่าจะทำสักกี่ปี ถึงจะประสบความสำเร็จได้ ในอินดีมฮะ
ความความสำเร็จของหน่อง แล้วก็ความคาดหวังในธุรกิจโปรเจกต์ INDEEM นี้นะคะ ถามว่าทุกๆวันเลยค่ะ หน่องขอเป็นแบบว่าความสำเร็จของหน่องในทุกๆวัน และที่สำคัญคือทุกลมหายใจของหน่องค่ะ ล้วนมีเป้าหมายและทิศทาง และที่สำคัญค่ะ หน่องเองก็มาจอยโปรเจกต์นี้ เพราะมองว่าโปรเจกต์นี้เป็นธุรกิจแห่งการเอื้อเฟื้อและแบ่งปันช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริง ฉะนั้นความสำเร็จของหน่องหน่องตั้งใจว่าจะทำจนกว่าบริษัทจะไม่มีอยู่บนโลกใบนี้แล้วค่ะ และความสำเร็จของหน่องอยากจะเห็นพี่ๆในองค์กรนะคะ อยากปลดหนี้อยากปลดพันธนาการของตัวเองตะ อยากที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ในองค์กรให้แบบสำเร็จแบบเยอะๆค่ะ ยี่สิบรหัส สามสิบรหัสได้ยิ่งดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่การให้อะค่ะ ผู้ให้ย่อมแบบมีความสุขกับผู้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
วันนี้หลายๆคนเองก็บอกว่า หืมมาทำธุรกิจอินดีมเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่แล้วก็ มันเริ่มเห็นเป็นเขาเรียกเก็บดอกออกผลเนี่ยเมื่อไหร่อ่าได้ช่วงไหนแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากธุรกิจอินดีมมีอะไรบ้างครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบพระคุณสำหรับคำถามนี้นะคะชอบมากๆเลยน้องมาร่วมจอยโปรเจกต์นะคะในโควิดรอบสองน้องก็คือถ้าย้อนกลับไปก็ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะน้องจอยโปรเจกต์นี้แต่การที่น้องเริ่มต้นเนาะน้องก็อย่างที่บอกค่ะว่าฉันต้องรู้อะไรบ้างก็คือช่วงเริ่มต้นการเรียนรู้ค่ะเดือนแรกหน่องได้แค่สี่ร้อยแรกค่ะพี่อันแต่อย่าเพิ่งตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมแบบได้สี่ร้อยแล้วพอใช้หรออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
สี่ร้อยแล้วพอใช้หรอเอ่อเดือนแรกทั้งเดือนเลยเพราะว่าแผนการจ่ายแบบสมัยก่อนนู้นนะคะก่อนที่จะได้สี่ร้อยเนี่ยก็คือต้องต้องจับคู่เท่านั้นจึงจะได้สตางค์แต่ตอนนี้ค่ะสี่ร้อยโอ้โหทำง่ายมากเลยค่ะวันเดียวก็ได้แล้วแล้วก็ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาในโอกาสนี้นะในเวลานี้นะคะถูกต้องมากๆเลยเพราะจากระบบเดิมนะคะไออ่าอินดีมอินดีมกรุ๊ปเนาะและตอนนี้กลายมาเป็น Fast Track แล้วค่ะก็คือเร็วแรงเลยนะคะและที่สำคัญคือแต่ก่อนเนาะจ่ายจ่ายค่าคอมมิชชั่นทุกๆเจ็ดวันน้องคิดว่าว่าสี่ร้อยแรกของหน่องที่เข้าบัญชีมาหน่องไม่ได้มามองว่าอันนี้มันคือน้อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือมากแล้วนะไม่หน่องมองว่าถ้าสี่ร้อยมันเข้าบัญชีจริงๆนะพี่อั๋นนะสี่ร้อยมันเข้าบัญชีจริงๆนะวันละสี่หมื่นหน่องเองจะทำให้ดูอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ครับ อ
เออขอให้ได้จริงเถือะอะไรประมาณเนี้ย
ม ครับแล้วพอเป็นแผนใหม่แล้วครับเป็นไงฮะ
อือฮึ แล้วก็ได้จริงๆ ค่ะพอเป็นแผนใหม่ก็เอ่อก็คือเริ่มเริ่มไปที่แผนแผนเก่าก่อนแล้วก็มาแผนเอ่อ Max Hybrid ก็รับรายได้หลักล้านปัจจุบันค่ะ Fast Track แล้วนะคะคือการพัฒนาแบบพิกัดอย่างอย่างเต็มที่แล้วและที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะว่า Millionaire แล้วก็ Platinum การประกาศตำแหน่งสมัยก่อนไม่มีเงิน car bonus ไม่มี one time bonus อะไรใดๆแต่ปัจจุบันนี้ค่ะการขึ้นตำแหน่งทุกๆตำแหน่งค่ะก็จะมี one time bonus หรือ car bonus ด้วยนะคะนี่แหละค่ะและที่สำคัญนะคะหน่องเองรับรายได้อันนี้ก็คือต่อเดือนนะคะต่อเดือนมากกว่าสาม สามหมื่นบาทนะคะอันนี้คือคือต่อเดือนต่อสัปดาห์เนาะแล้วก็ เอ่อคือถ้าหากว่ามีรายได้สะสมค่ะสะสมก็คือเอ่อ millionaire millionaire ก็เอ่อหลักแสนหลักแสนแล้วก็ถ้าสะสมเป็น President รับรายได้หลักล้านนี่แหละค่ะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้หน่องเองก็ คาดหวังแล้วก็คาดหวังว่าทุกๆท่านในองค์กรในอินดีมของทุกๆคนนะคะสามารถสำเร็จเป็น President รับรายได้เป็นมนุษย์เงินล้านกันทุกๆท่านเลยค่ะด้วยแผน Fast Track ที่ทำง่ายขึ้น และมีแผนการจ่ายค่าตอบแทนเร็วขึ้นด้วยค่ะพี่อันแล้วก็มากขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าแนะนำตรงและสินค้าค่ะที่สำคัญคือสินค้าเลยตัวหน่องเองค่ะชอบเอ่อเรื่องของกาแฟค่ะชอบเรื่องของงาดำและถั่งเช่าผลิตภัณฑ์ของเอ่อเรื่องของดูแลสุขภาพแบบนี้ค่ะ คนที่เรารักด้วยดูแลสุขภาพคนที่เรารักแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทำให้อินดีมคือทำให้มีความรู้สึกว่าทำให้เรายัดเยียดความเป็นสุขภาพดีและที่สำคัญคือจ่ายเงินให้เราทุกสัปดาห์เลยค่ะพี่อั๋น แบบนี้เลยและที่สำคัญค่ะก็คือเอ่อคำนวณรายได้ให้เป็นแบบรายวันแล้วก็จ่ายทุกๆห้าวันปรับการจ่ายแบบเร็วขึ้นน้องว่าเจ็ดวันมันก็โอเคแล้วนะ work แล้วนะแต่จ่ายทุกๆห้าวันอันนี้เร็วกว่าค่ะเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่า fast track จริงๆเร็วแรงทะลุพิกัดเลยค่ะถ้าใครยิ่งแบบว่าทำมากยิ่งได้มากทำน้อยก็ได้น้อยค่ะคละเคล้ากันไปน้องเชื่อว่าความพร้อมนะคะความพร้อมไม่ได้มาจากคำว่ารอแต่ทุกๆความพร้อมมันขึ้นจากการลงมือทำและช่วยกันสร้างนั่นเองค่ะประมาณ
ความสำเร็จของคุณหน่องตอนนี้ฮะ ถ้าพูดถึงตอนนี้เราสามารถออกแบบได้จริงไหม ธุรกิจอินดีมันสามารถออกแบบความสำเร็จเราได้ได้จริงไหมว่าหรือว่าเอ๊ะต้องเป็น pattern นี้ pattern นี้
ค่ะก็คือด้วยความที่รุ่นพี่ของเรานะคะน่ารักมากๆเลยค่ะคือแบบว่าไม่กักเลยนะทำแบบไหนได้สำเร็จแบบไหนทำแบบนี้แล้วที่สำคัญคือเอ่ออย่างอาจารย์ยศค่ะคือเป็นรุ่นพี่ที่น้องนับถือมากๆเลยและทุกวันนี้ค่ะท่านยังเสมอต้นเสมอปลายกับพวกเรานะคะยังทำงานพื้นฐานคลุกคลีกับพวกเราเสมอด้วยนะคะอาจารย์ยศของเราค่ะแต่แต่ถ้าหากว่าอาจารย์ยศไม่ไม่เอาตัวเข้ามาเนาะก็จะเป็นเสียงเข้ามาหรือคลิปวิดีโอเข้ามาเสมอเลยค่ะตัวสำหรับตัวหน่องนะคะ คือมีรุ่นพี่ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเผอิญเราต้องการผลลัพธ์แบบรุ่นพี่ท่านนั้นหน่องเองก็เลยทำหน่องเองก็เลยไปดูว่ารุ่นพี่เขาทำแบบไหนเขาสำเร็จในลักษณะไหนแล้วเราพอใจพอใจไหมนั่นคือไอดอลของเราแล้วและหลังจากนั้นค่ะมันขึ้นอยู่กับวินัยของเราค่ะว่าวินัยเนี้ยเราในส่วนนี้ค่ะคือเพิ่มได้อีกไหมถ้ายิ่งเพิ่มได้อีกเท่ากับเร่งความสำเร็จให้อีกค่ะอย่างหน่องค่ะก็คือหนึ่งปีคว้ารายได้หลักล้านปัจจุบันค่ะรับรายได้มากกว่าสามล้านบาททั้งครอบครัวค่ะพี่อัน
วันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะ ใช้คำว่ามันน่าจะเจอเหมือนกันกับเราผมเชื่อว่าผมเชื่อแบบนั้นนะ น่าจะเจอสองวิเหมือนกันนะฮะ ส่วนมากจะเป็นวิกฤตมากกว่านะอีกวิหนึ่งเนี้ยก็อาจจะยังอ่าเป็นดูก่อนดูเขาทำก่อน
มาไม่ถึง
<laughs> นะฮะ ถ้าวันนี้คุณหน่องอยากจะบอกเขาหลายๆคนที่ เราเคยเราเป็นมาก่อนเราเคยเป็นมาก่อนเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรเขาแล้วอยากจะเชิญชวนให้เขาเข้ามายังไง ในธุรกิจ INDEEM เชิญได้เลยครับ
โอเคค่ะ ก็ในท้ายที่สุดนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากถึงพี่ๆทุกๆท่านค่ะ คนที่กำลังมองหาโอกาสอยู่ คนที่กำลังที่ทุกอย่างตอนนี้มันมืดแปดด้านมาก ไม่รู้ว่าจะไปหาช่องทางไหนแล้ว มันมืดแปดด้านตอนที่หน่องเจอวิกฤตใหม่ๆ พี่คะ ถ้าวันนี้หนึ่งคนสามารถประสบความสำเร็จได้ เราเองก็เป็นอีกหนึ่งคน เราเองก็เป็นคนเนาะ สามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษาได้แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษากาย ภาษาพูด หรือว่าภาษาต่างๆนะคะ เนี่ยแหละจะทำให้เราถ้าหากว่าเปิดใจยอมรับ เปิดใจยอมรับก่อนนะว่าเราถึงทางตันแล้ว เราถึงช่วงที่แบบว่าถ้ารายได้กระเป๋าเดียวอาจจะยังไม่พอแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นแล้วรายได้กระเป๋าที่สองสำคัญมากๆ และที่สำคัญค่ะ เราไม่รู้เลยว่าวิกฤตภายภาคหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราการที่เราเตรียมความพร้อมตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ย่อมดีกว่าบอกว่าเออเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวศึกษาก่อน และไอ้คำว่าเดี๋ยวจุดนี้ค่ะ มันทำให้เราพลาดกี่โอกาสแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าวันนี้ใครที่ฟัง NewsFeed อยู่นะคะ NewsFeed Channel อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่าน อย่าพลาดทุกๆโอกาสนี้เลยนะคะ ให้รีบคว้าไว้ เพราะรายได้ไร้ขีดจำกัดเช่นกันเนาะ เออ เจอทุกๆวิกฤต เอ่อ มัววิเคราะห์จะไม่เจอวิสัยทัศน์นะคะ โอเค ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับคอมเมนต์นะคะ นี่เลย นี่แหละค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะ เรา เราเราพลาดเราพลาดไปเราพลาดหลายๆครั้งแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากไปต่อและในที่สุดมันจะเจอทางตันของชีวิตแต่ถ้าหากว่าวันนี้พี่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นศึกษาเปิดใจศึกษาเปิดใจยอมรับนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าปิดกั้นตัวเองค่ะทุกคนอื่นเนี่ยเขาพร้อมยื่นโอกาสไว้ให้กับคุณแล้วแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณยังไม่ไม่เปิดโอกาสนะคะนั่นนะคะเป็นความผิดของคุณทุกวันนี้ค่ะใครที่ถูกปฏิเสธอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะทุกๆธุรกิจเลยก็เจอคนที่ปฏิเสธเยอะเหมือนกันแต่อย่าลืมนะคะว่าสถิติค่ะมันจะทำให้เราเพิ่มความสำเร็จนั่นเองและคนที่ say yes กับเราค่ะชีวิตเราไม่ไม่ไม่มีการถูกปฏิเสธอยู่ตลอดเวลานะคะหน่องก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่โดนถูกปฏิเสธมากกว่าห้าร้อยคนแล้วนะคะพี่ๆค่ะกว่าจะรับรายได้หลักล้านขนาดนี้เนี่ยฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปสนใจค่ะว่าสี่คนที่ปฏิเสธเรา คนที่กำลังปฏิเสธอยู่ให้รู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่เป็นการปฏิเสธเรานะคะแต่นั่นคือการปฏิเสธโอกาสของเขาเองนั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้เรารู้ว่า เราเข้าใจว่าบริษัทค่ะมีแผนการจ่ายค่าตอบแทนอย่างไรเราจะรู้ว่าบริบทของเราทำเช่นไรและน้องก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกๆท่านสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า INDEEM International นี้นะคะ